อายุวันโนสุขัง พะลัง แม่ชีคิดว่าแม่ชีโชคดีนะคะที่เกิดมาในครอบครัวที่ ดำเนินทางพระพุทธศาสนาอย่างถูกต้องพ่อแม่สนใจอ่านพระไตรปิฎกแล้วก็จะเล่าเรื่องในพระไตรปิฎกให้เราฟังแต่เด็กๆเรารู้สึกเรารักพระพุทธเจ้า <laughs> แล้วก็อยากบวชอยากเป็นสาวิกาตั้งแต่เด็กๆโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือได้พ่อบ้านเจอเจอ เจอพ่อบ้านเนี่ยเขาเป็นคน ผ่านการบวชเรียนมาแล้วเขาก็ครอบครัวธรรมะเหมือนกัน พ่อบ้านอ่ะเขาเป็นลูกศิษย์วัดชลประทาน เขาก็พาพาแม่ชีเนี่ยไปหาหลวงพ่อปัญญา แล้วก็จะเห็นว่าพระเนี่ยที่ทำงานเพื่อสังคมเนี่ย งานเยอะมาก <laughs> ค่ะงานเยอะเราก็ได้ช่วยได้เป็นเลขาของมูลนิธิวัดปัญญานะคะ ก็เริ่มคิดโครงการ โครงการต่างๆที่ ที่เป็นพระพุทธศาสนาเชิงลุกอะค่ะเช่นโครงการ พุทธอาสานะคะคนที่มาวัดเนี่ยมาทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย ทำเพื่อให้เขาอิ่มเอมใจ แล้วก็ทำโครงการเปิดวัดวันอาทิตย์ การที่แม่ชีคิดอยากบวชเนี่ยก็มีสองสองประการก็คือว่าหนึ่งเราเนี่ย ฝึกสติ สร้างจังหวะฝึกสติเนี่ยได้ผลดีกับชีวิตประจำวันของเราและเราก็หาโอกาสที่จะบวชอยู่แล้วนี่ลูกจบแล้วค่ะลูก มีลูกสองคนค่ะจบปริญญาโทหมดเลยค่ะก็ส่งเขาไปเรียนต่างประเทศเขาไม่กลับค่ะ <laughs> เลยขออนุญาตทางพ่อบ้านแล้วก็บอกลูกว่าถ้าแม่ จะใช้ชีวิตอย่างที่แม่คิดแม่ฝันและแม่น่าจะมีความสุข ที่สุขโตเนี่ยหนึ่งบรรยากาศนะคะ แล้วก็สองครูบาอาจารย์ สามก็คือ เพื่อนคือแม่ชีเนี่ยมีมี มีเพื่อนที่บวชมาก่อน เช่นแม่ชีวิแล้วก็แม่ชีอูดซึ่งซึ่งเป็นเพื่อนที่ดีมากจนปัจจุบันนี้ก็คือว่าเป็นเพื่อนตั้งแต่ก่อนบวช แล้วก็ปัจจุบันตอนบวชก็เป็นกัลยาณมิตรมีอะไรก็บอกกันอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากเลยก็คือสามอย่างที่แม่ชีเลือกนะคะ สถานที่ ครูบาอาจารย์ที่จะหนุนปัญญาเราได้แล้วก็สามารถที่จะ นำทางเราได้ แล้วก็เพื่อน ที่เป็นแวดล้อมให้เรา เราก็ได้ฟังหลวงพ่อ ให้โอวาทพระซึ่งแบบประทับใจหลวงพ่อมากๆเลย แล้วก็ ก็นั่นแหละทำให้เราคิดว่าเราจะต้องมาบวชที่นี่
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ แนวทาง ที่เราเห็นว่าคนคนหนึ่งเนี่ยชีวิตหนึ่งหรือว่าทุกๆชีวิตเนี่ยนะ เมื่อ ยอมลงทุนสละทางโลกมาออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว มันมีเรื่องเดียวอ่ะก็คือเรื่องของการทำพระ มรรคผลนิพพานให้แจ้ง แล้วก็มันเป็นจริงก็เรียกว่าสัจธรรม พุทธเจ้ามีหรือว่าพระหลวงพ่อครูบาอาจารย์ท่านมี ก็ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนมันเข้าถึงไม่ได้ เพราะฉะนั้นแนวทางต้องบอกไว้ตรงๆเลยว่าบวชไปเนี่ย จะต้องเรียนเรื่องกรรมฐานพัฒนาจิต ไปนั่งถึงเข้าถึงสภาวะของ การทำที่สุดแห่งกองทุกข์ ก็จึงบอกให้ฝึกกรรมฐานให้มากๆ
ปีแรกเนี่ยที่แม่ชีบวชก็จริงจังมากๆก็คือแม่ชีปิดวาจาตอนบวชเนี่ย พระอาจารย์ทรงศิลป์ก็ให้ให้โอวาทว่า ให้ภาวนาจริงจังเยอะๆอย่างน้อยวันละหกชั่วโมงถึงสิบชั่วโมง เรามาฟังสิบชั่วโมงทำได้ไหมในในแบบในรูปแบบอะไรเงี้ยนะคะ ก็พยายามทำที่จริงพระอาจารย์ไพศาลเนี่ยเราศรัทธาในคำสอนนะคำเทศของท่านก็ไปอยู่กับท่านท่านก็ให้โอวาทคล้ายๆกับพระอาจารย์ทรงศิลป์เหมือนกันว่า ท่านบอกอยู่ที่นี่นะต้องแบ่งเวลา ต้องแบ่งเวลาว่า นอนนอนอย่างมากไม่เกินหกชั่วโมง แล้วก็ภาวนาอย่างน้อยหกชั่วโมง แล้วก็ทำงานส่วนรวมทำงาน ส่วนตัวอะไรเนี่ยหกชั่วโมงก็สามหก ก็ได้ยึดหลักปฏิบัติของทั้งพระอาจารย์ไพศาลแล้วก็ไม่ทิ้ง คำของอุปัชฌาย์ก็คือพระอาจารย์ทรงศิลป์สิบชั่วโมง พอพรรษาที่สองมากราบท่านอีกเขาเรียกว่ามาเถเลท่านนะคะมากราบท่านบอกว่าต้องให้ได้ พันชั่วโมง <laughs> ในพรรษาต้องให้ได้พันชั่วโมงค่ะ พันชั่วโมงสามเดือนแม่ชีไม่ได้ค่ะ ก็ก็เลยเป็นปฏิฐานว่าต้องพันชั่วโมงแล้วค่อยออกจากวัด ทำได้พรรษาที่สี่ ค่ะ เห็นการเปลี่ยนแปลงเราใจเย็นลง และเราอภัยคนได้ง่ายขึ้น ปัจจุบันเนี่ยแม่ชีทำโครงการเยอะมากแต่ว่า โครงการที่ภาคภูมิใจในตัวเองแล้วก็ คิดว่าสู้ ซึ่งหลายๆคนไม่เห็นด้วยคือสร้างธรรมทายาท แม่ชีธรรมทายาท ไม่จำเป็นต้องเป็นชีน้อยก็เป็นแม่ชีทั่วๆไปเนี่ยค่ะให้เดินอย่างถูกวิธีของ อ ของการใช้ชีวิตอย่างพรหมจรรย์อย่างยั่งยืนก็คือชีวิตแม่ชีเป็นยังไง นะคุณอย่าลืมภาวนา แล้วก็คุณต้องมีเป้าหมายแล้วก็ภาวนาแล้วก็ศึกษาพระพุทธศาสนาให้เข้าใจ สอนตัวเองให้ได้ แล้วก็ค่อยเผยแผ่ และโดยจริยวัตรอันงดงามของแม่ชีเนี่ย ก็สิ่งนี้ก็สำคัญ บางคนก็มาถามแม่ชีเวลาแม่ชีอบรมศักยภาพแม่ชี แม่ชีจะอบรมศักยภาพแม่ชีเนี่ยสี่เดือนหนึ่งครั้ง ก็จะรุ่นละสามสิบคนก็โดยคัด เราเลือกแม่ชีเหมือนกันที่ที่ใฝ่ที่จะพัฒนาตัวเองในในด้านตัวเองและสังคมช่วยเหลือสังคมเนี่ยค่ะ อีกโครงการหนึ่งก็คือ แม่ชี ทำหลักสูตรแม่ชีน้อยเราเป็นแม่ชีเราก็มารณรงค์แม่ชี ทำเรื่องเด็กผู้หญิง เอาเด็กผู้หญิงมาบวชชี ก็คือโกนศีรษะ ตอนปีพุทธชยันตีทำเป็นปีแรกเพื่อถวาย พุทธบูชาด้วยนะคะ ปีแรกก็ได้เด็กแปดสิบเอ็ดคน ซึ่งแบบภูมิใจมากๆเลย สิ่งที่สอนคือ ห้าดี เพื่อชีวิตที่งดงามค่ะกับ กับกับสิ่งที่ใช้วิถีชีวิตในชีวิตประจำวัน ปีที่แล้วเนี่ยเป็นโครงการที่ ให้ให้พ่อแม่มารับศีลห้าในขณะที่เด็กรับศีลแปด ก็ได้ผลค่ะพ่อแม่บางคนเลิกเหล้าและเข้าพรรษาได้ แม่ชีเป็นคนชอบเล่านิทานในพระไตรปิฎกเด็กเดี๋ยวนี้รู้จักการ์ตูนญี่ปุ่นกับการ์ตูน วอลต์ดิสนีย์การ์ตูน ของยุโรปอะไรเงี้ยค่ะเล่านิทานธรรมะแล้วก็ แต่จะเน้นผู้ใหญ่กับคนแก่ฟัง เน้นเรื่องการปล่อยวางการเตรียมตัวตายการอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เพราะว่าส่วนใหญ่คนแก่ฟังวิทยุเด็กไม่ฟัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม่ชีอบรมแม่ชีเพื่อให้เป็นวิทยากรแล้วก็ให้เข้าสู่โรงเรียนเป็นแม่ครูในโรงเรียน ตอนนี้เริ่มทำแล้วค่ะอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะคะ ทำที่สำหรับ คนใฝ่ในธรรมนะคะหรือว่าปรารถนาตรงนี้ค่ะให้มาอยู่รวมกันให้อยู่เป็นสังคมสังฆะ อยากทำที่สำหรับตรงนี้สำหรับแม่ชีผู้สูงอายุแล้วก็ผู้หญิง ที่เบื่อบ้านเบื่อลูกเบื่อ <laughs> สามีอะไรมาอยู่ด้วยกันอาจจะมาใช้ชีวิตช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้เริ่มทำที่ฉะเชิงเทราชื่อว่ามูลนิธิธรรมสัจจะ
ก็ได้เห็นการทำงานอย่างนี้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่บวช เมื่อก่อนบวชด้วยซ้ำไป ก็เห็น แม่ชีใช้ รูปขันธ์ ใช้กายใช้วาจาใช้จิตใจนะ ในเชิงที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่างต่อเนื่องเป็นต้น มาตั้งแต่เป็นโยมจนกระทั่งมาเป็นแม่ชีจนทั้งบัดนี้แล้ว ก็น่าอนุโมทนากับหญิงคนหนึ่ง ที่คิดว่าต่อไปในภายภาคหน้าศาสนาอาจจะได้พึ่ง ผู้หญิงคนนี้หรือว่าอีกหลายๆคนที่มีลักษณะแบบนี้
ถ้าใครมาถามแม่ชีเนี่ยแม่ชีก็ต้องให้เขาเตรียมใจว่า ถ้าบวชแล้วเนี่ยเขาจะวางตัวเขาเป็นยังไง ก็ต้องถามตัวเองก่อนแล้วก็เนี่ยสามประโยชน์เนี่ยประโยชน์ตนเนี่ยคุณจะเอาอะไร แล้วก็ประโยชน์ท่านเนี่ย คุณจะให้อะไร แล้วก็คุณคุณศึกษาธรรมะแล้วคุณจะให้สังคมยังไง ไม่ใช่บวชไปวันวันหนึ่งอยู่ไปวันวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะนักบวชเนี่ยมันต้อง คือบวชแล้วมันต้องพัฒนาตัวเองอะค่ะเอาธรรมะมาพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเองแล้วก็ต้องช่วยเหลือสังคมด้วยต้องช่วยเผยแผ่นะคะ จะฝากบอกแม่ชีแล้วก็นักปฏิบัติธรรมทุกคนเนี่ยว่า เส้นทางนี้มันเดินทางคนเดียว เพราะนั้นต้องเจอแน่ๆเหงาว้าเหวและเคว้งคว้าง แต่ถ้าคุณเป้าหมายไม่ชัดเจนเนี่ย ไปไปได้ช้า ต้องตั้งเป้าหมายตัวเองให้ชัดเจนแล้วจะไปได้เร็ว ไม่ต้องรีบแต่ไปอย่างช้าๆอย่างมีเป้าหมาย